มาแหม
กินข้าวมานี่ไปหลานหน่อย มาไอ้ มาจะแมนน้อยแมงก็ออกมาแล้วนี่
อ้าว
มามามา
พ่อลองจำปลาดู
จำปลาปุ๊บ
แซ่บแซ่บ น้ำแซ่บปะ
แซ่บอีหลีวะ
กิน แซ่บ
ไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย ฝากกินได้เลยอ่ะ
เอาพ่อตอนนั้นหนูได้ยินเสียงอีเกดเล่นน้ำ
ก็เหลือเนาะ
มันเล่นอยู่
น้อยแม่เจ้า เดี๋ยวตอนแม่จ๋าออกมาให้ลูก
จักหน่อยหนูจะได้นอนแล้ว มื้อนี้บ่ได้นอน
เขา
นอนทำไม
มาน้ำแล้วแต่ของไผของมันน้ำแล้ว
อ้าวซ่อนหนูล่ะ
กินกันได้ไปเฮ็ด
พ่อซ่อนหนูอยู่ไหน พ่อไปเอาทำไม
ไอ้เกดนะ
ฮะ
ไอ้เกด
เสียงอย่าง จักรยาน นี่หนัง
ข้าวข้าวเหนียวค่ะ
เอาข้าวเหนียวเนาะบ้านข้าวเจ้าเนาะ กินกินกินลูกกิน
ใช่หนู อันหนูจำปาบ่ถึง
จานมาไปสิใส่ให้เรื่องให้หาสวยมาไปสวยหน่อยเด้อ
จำปาถึง
ลงไป
เอาซ่อนหนู
เอาหนูก็นับกันนะครับพ่อ
เหม็นปากพ่อ
บ่เหม็นหรอก
ไปเรียกอีแม่น่ะ ไปหาปลาอยู่ไกลพุ่น โอ๊ะ มื้อนี้เฮากลับมากินนำกันเลย
กินนำกันนะมื้อนี้ แม่ไปวัดอยู่
บ่แม่น แม่ไปไหนบุ แม่ไปเอา
วัด
ไปวัด แล้วไปไหว้พระนำปู่ ยังบ่ได้ล้างมือเลย
ล้างหัว
บ่เป็น บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยล้าง
เดี๋ยวอิ่มมันค่อยล้าง ค่อยเดียว
อยากนั่งนำพ่อ
มันนั่งบ่ได้ นั่งหั่นล่ะ เดี๋ยว จะเห็นอยู่
บ่เอา มันบ่ถึงแหม
มันย้ำฮะ
เย่
ถึงบ่
ถึง
นับไป คนน้อยๆจะเฮ็ดให้มันถึงตัว
แต่เพราะว่ามันยืน แต่ แล้วไป นี่ต้องให้มันตรงนี่ขยะมาอีกแล้ว
อ้ายเอา
เอาแล้วหนูล่ะ
หืม
หนูอยู่ไหน
หนูก็ยังนี่กันนั่น
ขี้ไก่อหย่างมันก็มาอยู่ไกลๆเฮา นี่แม่ขี้ไก่
เดี๋ยวบายๆไป
บ่ได้บาย
บ่บายก็บ่ต้องเบิ่งมัน กินเลย
ตอนนั้นหนูเหยียบอยู่
กินเลย กินเลย อันนี้อ่อมหนังเฮา
มามาพี่น้องมากินน้ำด้วยจ้ะ โอ้
น้องมักปลา
ฮะ
น้องมักปลา
หนูก็มักปลาเด้ พ่อมักปลาบ่ เอ้า
เขาหนาว แดดมันออกอยู่มื้อนี้
เอ้า แดดก็บ่ออกว่ะ
ก็อยู่หน้าให้เจ้าล่ะ
เกิบหนู กูนั่งไปเกิบ อีเก็บละ เก็บมาเอาเกิบกูมากูแต่สี กูไปเอาเกิบกู ได้แล้ว ได้เกิบแล้ว เมื่อย
ส่ำนี่ก็เล่นเมื่อย
เอาบ่แม่ หนูบ่ได้เล่น หนูเล่นมาฮอดพุ้น อีเกดเอาเกิบไป
สิเมื่อยไว้อะ
อยากเมื่อยไหม
น่ะ อยากเมื่อยก็เมื่อยบ่
แม่น
เยอะเยอะ
ปวดขาบ่ พ่อ มื้อนี้พ่อบ่ต้องลุกขึ้นเด้อ พ่อนอนอย่างเดียวบ่ต้องลุกขึ้น แล้วหนูลุกขึ้น แต่หนูยังบ่ปวดขา ที่พ่อได้ไปหาหมอ พ่อยำให้นะ ยำบ่เป็น มันแข็งนะ บ่
ยำบ่
เออ ยำอยู่ในปากพ่อไหม
นะ
เจ็บมันอยู่ไหน พี่ ให้ขอ ขอบคุณ
มันกดแกงปลา กดแกงปลา แซ่บปะ
พ่อก็เอาห้องไงให้หนู
จังผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็แบบ
คำน้อยแล้วเป็นผู้น้อย
แกให้หนัง
เอ๊ะ ปิงปอง
ไหน
นี่มาเลยย่างออกมาเลย
บ่ต้องย่างดอก บ่ต้องย่าง กินข้าว
แล้วก็นี่ย่างออกมาเบิ่ง
ไหน
นี่เอามาจะพูดอย่าเห็นก่อน
เพื่อนเขาเพื่อนเนาะ
เออ ให้หยัง ให้หยัง นี่พ่อจ๋าเอาอีหยังเขาให้เขาไหม พ่อจ๋าเอาอีหยังให้เขาอันนี้
โอ้ มันเสียงหยังอะ
เสียงทางนี้ให้ ไม่ ไม่ นี่
โอ้ย ตรงนี้ก็มี
เอ้ย เอ้ย ซื้อทำไมไม่ กินเขาขึ้นมาให้เลยเนี่ย นี่
เออ อีกเหรอ
อีกแล้วจ้ะ ต้องต้มเขาก่อน ต้องต้มเขาแล้วก็เอาจุ๊บ
แม่ แม่เฮ็ดอะไร
แม่เฮ็ดกับข้าว
เดี๋ยวหนูไปกินข้าวกันนะ
โอ๊ย นี่ แม่มีกับข้าว อันนี้คือ อันนี้
เอาใส่ละน้องมาแม่ เร็วเร็ว
เฮ็ดกับข้าว
มาน้องมากินก่อน
หนูกิน หนูเฮ็ดข้าวให้ลิ้นแดก
เด็กเลี้ยงบ่
เออ มาถ่ายหน่อย
อันนี้โทรศัพท์หนู แม่หาดิ เอาแม่ ไม่เล่นแล้ว
เล่นมาเล่น เล่น
แบบนี้ได้ปะ
เล่น เล่น มาบอกกับพี่น้องก่อน เล่น กินข้าวอิ่ม
ฮะ
มาบอกกับพี่น้องมันแล้วก่อน กินข้าวก่อน เจ๊ดับไว้
หนูเอาเลยไหม
บอกว่าจั่งใดบอกให้หน่อย
พี่น้องมากินน้ำเด้อจ้า
อีหลากินอิ่มไป
นั่ง
ยังกับเฝ้ากินเร็ว
แต่เพราะว่าหนูไปเล่นน้ำไม่เก็บอยู่
ทั้งกินทั้งเล่นมันสิอิ่มได้ง่ายบ่ บอกลาซะ
ฮะ
บอกลาซะ
ลา
บอกลาพี่น้องซะ
ลาพี่น้องมากินข้าวนำมาจ้า
ลาแบบไหน
ลาแบบไหนกันบ่รู้ ฮะ
ลาแบบไหนลาพี่น้อง
ลาพี่น้อง บ่แม่น
ลาแบบไหน
ลาซื่อๆ นี่ล่ะ
ส่ำนี่ล่ะเด้อ ว่าไปเถอะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ว่า
เว้าบ่เป็น
บอกแล้วเขาก็บอกว่า
เว้าบ่เป็น
เอาส่ำนี่ละ กำลังสิอยากหายอยากเว้า